สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังสมุทรสาครนะครับเนาะ เจรินรับซื้อของเก่าพี่น้อง รับซื้อของเก่าราคาสูง ใครมีของมาครับ ติดต่อได้เลยครับ สอบถามราคาได้นะครับ ที่เจดินเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ครับ เราจะมานะครับ ให้ความรู้นะครับเนาะ เวลาเราไปซื้อของ แต่ละร้าน แต่ละหยังเขาอาจจะปนให้เฮาก็ได้ หรือว่าร้านดีๆ เขาก็เฮ็ดดีตามราคา อ่ะ มาเบิ่งพี่น้อง อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ คอกสแตนเลส คอกรถเฮานี่ ที่ใส่กันนำกระบะบรรทุกของนะครับ คอกประมาณนี้ เอามาเบิ่ง ดูให้ดีนะครับ ต้องดูที่ราคาด้วยนะครับ ผมถามร้านเขานะว่า ถ้าราคามันแพง ถามว่าสแตนเลส ใช้สแตนเลสอะไร ถ้าร้านเขาบอก 304 มันก็ต้อง 304 ทั้งหมด แต่ว่าใส่ซีรีส์ 2 202 ก็ 202 ทั้งหมด ราคามันสิต่างกันแฮง ครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้อง เวลาไปซื้ออย่าให้เสียเปรียบร้านค้า อย่างเช่นนี่ นี่ที่ลูกค้ามาขายนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตรวจให้เบิ่ง ถ้าเป็นสแตนเลส 304 นะครับ น้ำยาตรวจครับนี่ครับ ตรวจ นี่คือน้ำยาที่เฮาใส่ตรวจสแตนเลสนะครับเนาะ ถ้าเป็น 304 นะครับ 304 คือจะออกสีเหลือง ถ้าเป็น 202 จะออกเป็นสีแดง เป็นยังว่าคือ 202 304 202 เนี่ยนิกเกิลมันจะน้อย นิกเกิลมันจะแค่ 1 ถึง 2 ถึง 3 เปอร์เซ็นต์ นิกเกิลมันจะน้อย ถ้า 304 นิกเกิลมันจะเริ่มแต่ 7 ขึ้นไป 7 เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป 7 8 นะครับ 9 ก็จะเป็นพวก 309 ไป ถ้าเลย 10 ไปก็เป็น 316 มาตรฐานก็คือที่ใส่กันทั่วไปก็ 304 นะ ก็เบิ่งกันลูกค้ามาละนะ นี่คือ นี่ครับ ตรวจเลย นี่ มา พี่น้องมา จิ้มเข้าไป ปื๊ด นี่กดจังซี่พี่น้อง นี่คือสีเหลือง 304 แท้ 304 เอามาเบิ่งนี่บัดนี้ นี่ครับ นะ มา อันนี้คือคานข้างล่างที่ยึดกับคอกเนาะ มาตรวจเบิ่งครับพี่น้องครับ จิ้มนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ฮะ นี่คือซีรีส์ 2 ราคาจะถูกกว่า 304 อันเนี้ยเขาน่าจะซื้อมาเป็นราคาแพงอยู่นะ เป็น 304 แต่นี่คือย้อมแมว คานหนาพร้อม ลดต้นทุนของร้าน แต่กินราคาเดียวกับ 304 นี่คืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ให้เบิ่งไว้ ข้างบนนี่แดดแท้ แต่นี่แดดดี อาจจะ อันนี้อาจสมมุติราคาอาจจะเขาเปรียบเทียบนะครับเนาะ อันนี้ก็จะโลละ 30 เสีย อันนี้โลละ 80 เสีย เปรียบเทียบความแตกต่างของราคา ก็อาจจะขายราคารวมกับสี่ มันก็รถสแตนเลสแท้ 304 ครับ ราคานี้ หมายถึงว่าราคา สมมติว่า 5,000 แต่ลดต้นทุน เขาลดต้นทุนได้ประมาณสัก 2,000 ได้กินมาฟรี 2,000 ประมาณนั้น เปรียบเทียบ ดูไว้พี่น้อง ดูไว้ นี่คือ อาจจะว่ากลโกงก็ได้ หรืออาจจะขายถูกก็ได้ แต่ผมคิดว่าอาจจะขายแพง เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสคือกัน แต่มันคนละเกรดกัน ฝากไว้แค่นี้ สวัสดี